สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้แจ็คจะมาพูดถึงคำกริยา 4 ตัวค่ะ ที่ใช้เยอะที่สุดในภาษาเยอรมัน จะบอกว่าที่สุดไหม เยอะค่ะ <laughs> เจอบ่อยในหนังสือ เจอบ่อยในข้อสอบ แล้วก็เจอบ่อยในการใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองเนาะคำว่าคำแรกนะคะ sehen เนาะตัวนี้ sehen ตัวนี้แปลว่าเห็นนะคะ tragen ถือ หรือว่าใส่ก็ได้นะคะ hören คือฟังค่ะ bezahlen คือจ่ายค่ะ 4 ตัวนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะว่าเวลาเราใช้ในประโยคหรือแต่งในประโยคเนี่ยมีแบบไหนหรือใช้แบบไหนนั่นเอง ไปลุยกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะคำแรกที่แจ็คจะพูดถึงก็คือคำว่า bezahlen นะคะ bezahlen เนี่ยเราต้องเรียนคู่กับ Akkusativ นะคะ เพราะว่า Akkusativ ตัวนี้แจ็คย่อไว้ข้างล่างนะคะ แปลว่ากรรมตรงนั่นเองเนาะ bezahlen บวก Akkusativ แปลว่าจ่ายนะคะ ตัวอย่างเช่น Ich bezahle die Rechnung. Ich bezahle die Rechnung เนาะตัวนี้ โอเค ประธานของเราคือ ich นะคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาจะต้องผันกับประธานนั่นก็คือ ich คู่กับ a อยู่แล้วเนาะ die Rechnung เนาะตัวนี้ก็จะเป็นกรรมตรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนก็คือ bezahlen บวกกรรมตรง die Rechnung ถ้าเป็นประธาน die Rechnung ถ้าเป็นกรรมก็ยัง die Rechnung อยู่ กรรมตรงนะคะ ส่วนเป็นกรรมรองก็คือ der Rechnung แต่ใช้กับ bezahlen ไม่ได้นะคะ เพราะว่า bezahlen ต้องการ Akkusativ นั่นเอง โอเค เราไปดูตัวที่ 2 ค่ะ ตัวที่ 2คำว่า hören นะคะ หลายคนได้ยินแน่นอน เคยได้ยิน เคยได้ใช้แน่นอนนะคะ hö นะคะ ไม่ใช่ ho hören นะคะ แปลว่าฟัง เพราะฉะนั้น hören บวก Akkusativ หรือกรรมตรงนั่นเอง Ich höre gerne Musik นะคะ ฉันชอบฟังเพลงนั่นเองเนาะ ถ้าเราบอกว่า ich höre Musik ก็คือฉันกำลังฟังเพลงอยู่นะคะ ใช้คำว่า gern gern เป็นคำที่เข้ามาเสริมที่มีชื่อว่า adverb นั่นเองเนาะ ประธานของเราคือ ich นะคะ höre คือกริยานั่นเองเนาะ แล้วก็กรรมของเราคือ Musik ไม่ต้องใส่ die ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ die ก็คือเราเจาะจงว่าต้องเป็นเพลงนี้นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่า Musik เฉยๆ ก็คือเพลงใดเพลงหนึ่งที่เราชอบนั่นเองนะคะ มีคำว่า gerne เข้าไป gerne เข้ามาเสริม ให้ประโยคดูสวยงามขึ้น เหมือนก๋วยเตี๋ยวใส่พริกใส่น้ำส้มใส่อะไรล่ะ ผงชูรสนะ <laughs> โอเค เราไปดูสองคำสุดท้ายค่ะสองคำนี้คำที่สามนะคะ คือ sehen sehen บวก Akkusativ แปลว่าเห็นนะคะจะตัวอย่างเช่น Ich sehe eine Frau นะคะ Ich sehe eine Frau เนาะฉันเห็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะหนึ่งคนนะ <laughs> ฉันเห็นผู้หญิงหนึ่งคนเพราะว่าใช้คำว่า eine แต่ถ้าเราใช้คำว่า die เพราะว่า eine เนี่ยมันมาจาก die ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ die ปุ๊บ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ที่เราพูดก่อนหน้านี้แล้ว ที่เรานินทาเขาก่อนหน้านี้แล้ว ที่เราบอกว่าเขาสวยที่สุดนะคะ คนนี้ใช้ die แต่ถ้าใช้ eine ก็คือไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นคนไหนนะคะ Ich sehe eine Frau เนาะตัวนี้อ่ะประธานของเราคือ ich sehe เห็นไหมคะ A คู่กับ ich ตลอดเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรรมตรง ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองเนาะ ตัวสุดท้ายค่ะ tragen tragen บวก Akkusativ ใส่หรือถือก็ได้นะคะ แปลว่าใส่หรือถือก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราใช้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราเห็น เห็นว่าผู้ชายคนนี้ใส่อะไรนะคะ หรือว่าถืออะไรอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น Ich trage einen Hut นะคะ Hut ก็คือหมวกนั่นเองเนาะ ประธานของเราคือ ich นะคะ trage มี a ลงท้าย แสดงว่าขับประธานของเขาก็คือ ich นั่นเอง เพราะว่า ich คู่กับ a ตลอดเลยเป็นกริยานะคะ einen เป็นสัญลักษณ์ของกรรมตรงนั่นเองเนาะ หรือที่เรียกว่า Akkusativ ในภาษาเยอรมันนะคะเนาะ Akkusativ ในภาษาเยอรมันนั่นเอง nan เนี่ยนะคะ อีกตัวหนึ่งคือเป็น Plural ตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปนะคะของ Dativ นั่นเองเนาะลักษณะของ an เนี่ยเราอย่าเพิ่งมั่นใจนะคะว่าเขาเป็นกรรมตรงนะคะส่วนมากเราจะเป็นกรรมตรงค่ะ แต่ว่ามีด้วยมีที่เป็น Dativ ของ Plural สิ่งที่ตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปเป็น Dativ นะคะใช้ nen n den นะคะส่วน einen ไม่มีนะคะ ไม่มี ein แปลว่า1เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันมี 2 แสดงว่าตัว den ตัว an ตัวนี้แจ็คเคยอธิบายไปแล้วในตารางนะคะ an ตัวนี้เนี่ยส่วนมากแล้วนะคะ จะมี 1 Akkusativ 2 Dativ Plural เนาะโอเค ตัวนี้สำคัญนะคะ โอเค เราก็ได้รู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะคำว่า sehen tragen hören bezahlen นะคะคำเหล่านี้ใช้กับ Akkusativ นั่นเองหรือกรรมตรงนั่นเองนะคะ เวลาเราใช้เนี่ยเราต้องนึกด้วยว่าเขาใช้กับกรรมตรงนะคะ เขียนลงไปด้วยในข้อสอบหรือจดหมายนะคะ แจ็คก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลาย ๆ คนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.